สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มาพบกับผมแสบคนนครนะครับ วันนี้เรามีพระมาให้ชมเกือบทุกวันนะครับ ก่อนที่มาชมพระนะครับ เรามาทราบช่องทางติดต่อแสบคนนครก่อนนะครับ ช่องทางติดต่อแสบคนนครนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 3 ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรกติดต่อผ่านไลน์นะครับ โดยคุณลูกค้าเนี่ยสามารถสแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยนะครับ ช่องทางที่2นะครับ ติดต่อผ่านโทรศัพท์มือถือ 084 6969398 นะครับ ช่องทางที่ 3 ติดต่อผ่าน Facebook นะครับ Facebook ชื่อแสบคนนครนะครับ มาดูพระกันต่อนะครับ วันนี้เรามีพระทั้งหมด 3 รายการด้วยกันนะครับ เนี่ยเป็นพระเนื้อผงนะครับ เป็นพระกิ่งแล้วก็พระกิ่งนะครับนี่แล้วก็เป็นพระเนื้อดินนะครับ นี่ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดลงกล้องกันนะครับ มาดูองค์แรกก่อนนะครับ องค์นี้ก็จะเป็น พระหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลนะครับ นี่ฮะ นะครับพิมพ์สังกัจจายนะครับ เป็นพระเนื้อผงคุรักนะครับ เนี่ยมาดูเนื้อกันก่อนนะครับ เนื้อเก่ามากเลยนะครับคุณลูกค้า ท่านใดที่ชื่นชอบองค์นี้ก็ ทักทายแสบพระนครมานะครับ นี่เป็น พระหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลนะครับ พิมพ์สังกัจจายนะครับ เป็นพระเนื้อผงครับคุณลูกค้า นี่ครับหายากนะครับพระแบบนี้นะครับหายากครับคุณลูกค้านะครับหายากนะ ท่านใดที่ชื่นชอบก็ทักทายแสบพระนครมานะครับส่วนราคานะครับพูดคุยกันได้ต่อรองกันได้นะครับคุณลูกค้า นะครับ ส่วนราคาเนี่ยเรา ท่านใดที่ชื่นชอบก็สามารถคุยกันได้ต่อรองราคากันได้นะครับ มาดูองค์ที่2นะครับคุณลูกค้าครับเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะครับ น่าจะเป็นสายวัดสุทัศน์นะครับคุณลูกค้า นี่ครับ พระกิ่งไม่ทราบที่นะครับ กิ่งเก่ามากเลยครับคุณลูกค้า นี่ครับสวยครับคุณลูกค้านะครับ น่าจะเป็นถ้าเกิดผมเดาน่าจะเป็นสายวัดสุทัศน์นะครับคุณลูกค้า นี่ท่านใดที่ชอบพระกิ่งก็ ทักทายแสบคนนครมานะครับ นี่ก็จะมีอุดอยู่ใต้ฐานด้วยนะครับ นี่ครับ นะครับ องค์ที่3นะครับคุณลูกค้าก็จะเป็น กิ่งคลองตะเคียนวัดประดู่ทรงธรรมนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับคุณลูกค้า นี่ครับเป็นกิ่งคลองตะเคียนนะครับ วัดประดู่ทรงธรรมนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบองค์ไหนนะครับก็ทักทายแสบคนนครมานะครับ ราคาพูดคุยต่อรองกันได้นะครับคุณลูกค้านะครับ นี่ข้างหลังก็จะมีรอยจานด้วยนะครับ นี่ฮะ เนื้อแห้งสนิทสวยมากนะครับ นี่เป็นกิ่งนะครับ คลองตะเคียนวัดประดู่ทรงธรรมนะครับคุณลูกค้า ท่านใดที่ชื่นชอบ รายการไหนนะครับชอบองค์ไหนนะครับก็ทักทาย นะตามช่องทางที่ท่านสะดวกนะครับ นี่ฮะ วันนี้แสบคนนครต้องขอขอบคุณ FC มากนะครับที่ ติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับเดี๋ยวเราจะมีพระนะครับ มาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับวันนี้สวัสดีครับ